ตั้งเสาบูชบวกแกนตึงสายพานค่ะ บูชตัวนี้มีปัญหา แจ้งลูกค้าแจ้งช่างมา ลูกค้าแจ้งช่างมา เราก็จะทำเสาบูช มาให้แล้วก็ มาตัดแล้วก็วางบูชให้ใหม่ค่ะ ตัวนี้ช่างอมรกำลังเชื่อมให้ลูกค้า ส่วนราวลูกนวดนะคะ ก็คือ เราต้องได้ตัดแล้วค่ะ เป็นงานใหญ่เข้าแล้ว ต้องได้ตัดแกนเพลาทิ้ง เราก็เปลี่ยนแกนเพลาใหม่ค่ะ ช่างสอนกำลังรื้อ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันออกแล้วก็จะขันน็อตออก แก๊สเข้าไปเป่า เพราะว่าตัว เฟืองของเราลูกนวดมันได้ สึกหรอนานแล้ว แล้วทีนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยน มันก็ล็อก กันเรียบร้อย มีทางเดียวก็คือตัดออกค่ะ ถ้ามันได้ล็อกแน่นขนาดนี้ งัดยังไงก็งัดไม่ได้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ การเชื่อมบูทแกนเพลา ตัวตึงสายพาน จะตัดหัวเกียร์นะคะ เพราะว่ามันงัดไม่ออกค่ะ เราต้องตัด แล้วก็เปลี่ยน เพลาใหม่ ต้อง ใช้แก๊สเผาให้ แดง
ก็ออกง่ายๆหรอกแกงได้แล้ว
เราก็จะทำการทดสอบรถนะคะ หลังจาก ติดตั้งทุกส่วนเสร็จแล้วขยายปาก 70 เป็น 95 เกลียวดันพันไล่ สายพานคู่ตู้เบาทดสเตอร์ รถของคุณอภิวัตรค่ะ ค่ะทีมช่างของเราก็กำลังเฮินทำการตรวจสอบนะคะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็โทร 061-6263232 อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ